ท่านผู้การคะ ทางตำรวจจะติดตามเพชรกลับมาจัดแสดงได้ตามกำหนดไหมคะ
ทางเจ้าหน้าที่จะเร่งปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังสุดความสามารถ แต่ผมรับรองคุณไม่ได้นะครับ ใช่ว่าไง ได้ได้เดี๋ยวจะรีบไป สอบถามคนแถวนี้หรือยัง ว่ารถมาจอดทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
น่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับท่าน
สงสัยเราจะเจอพวกผู้ร้ายมืออาชีพเข้าให้แล้ว เสร็จภารกิจฆ่าตัดตอนเลย เก็บหลักฐานทุกอย่าง ส่งไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ ครับแจ้งทุกด่าน ว่าคนร้ายได้เปลี่ยนรถแล้ว ตรวจสอบรถทุกคัน ที่ต้องสงสัย ครับ
เอาไว้ดีพี่ รถเต็มไปหมดเลย อย่าชิดคันหน้านัก ทำได้จังหวะก็แหกไปเลย ไป
ลูกภายตลอวยี่สิบรถเก๋งยี่ห้อมัสแตงสีส้มป้ายแดงวยี่สี่นี้เปลี่ยน